เตี่ยมมาสิลงเสบะไวลงสามปลาลุงเอ้ยฝนตกฝนตกตกตกไมลงชั่ตกแล้วปลาลุงตกหรือเป่าไม่านี่นี่สบายดีทุกจ้ากันทุกจ้ากัน สุจ้าสบายด้เปลาลุงเลยอ็ดซีอ็ดเดนเลยดูจังๆจ้ะไปใสิไมมได้จังไหนรู้ไม่กเ๋เตี๋ยวก๋วเตี๋ยว ah? มาหนิ Oh. <laughs> <laughs> mẹ chị long sẽ bà, bà nữa ơi, mà chị long thưa chào chào cùng mẹ thêu chà tu lên để, để thì mẹ Àm... bận nữa để. Mấy bọn, con. con.

Nàng đi nào. À, người đi lên tội nào. đây nàng đi đi, nàng đây. Nào nhá. ้องปลลุง <hel> ที่นั่งเน่ย้องปลลุนน่ว่าเจ้าก็อยู่น่ๆลอยังจอยออกบ่ตกโตะนะะสบายดีได้ๆเป็นมือกล้องแม่บ Nhìn chắp hòn, nằm ngoài nè, tất cả mọi người chưa chắp hòn, nằm ngoài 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 ngoài nằm ngoài ngoài ไะไรบาาอ๊ไหน่ววันจุ้งนปะอ่าเล่นดูเ,นนเห็นกันนนั่นสิมันร้อน

ผู้ใจอะไรผู้ใจผู้ใจเอเจนน้อยวะอเอบันตนบพอฝุนขนตบทุบ้วปลาลุงเ้ยทตบห้ามบะแล้วบะไปจีไปหน้าตู้ยู่บนจ้า ตกแล้วปาลุงเอ้ยฝนตกปลาชิล้งเชิดบาทพี่น้องเลยนตกมากเลนตกฝะตกแนงผู้ปลาไทยกับล้งน้ำฝนตกขอบลุนขอพคุณพอบผู้ผุ้ขอบภัยแมวแมวเยียร์ยาเยียร์รด นดบอ๊ดไ่วเ้ไปเรออันนั่นีบรีบีไปกอนขาอีหลานอิ่มนบนมาไป้า่ไปแมวิ่มวันนี้นี่ยแมวไปแมวแมวไปยิ้มเลนอะอ่าใช่น่ะใช่

ไมก็้ uh ึงจีนอะไรหรอกจีนบ่ได้สิฉะสั้ตัดตัดเป็นประติดกระตอนทาอนกระบุกินเลยโอเคโอเคเอ่อเตึงลงแหละเออตึงแขนตึงลงเลย ไปนาตู่บ้างมมดตกหมดท่างตกหมดทางแม่หมดท่างมาจอยแม่แช oh oh hmm. ่บ่แช่บ่ดูสิแช่บ่แช่บ่เดือดตกเดือดตบหัวเตะปวดตบเดดหนี่อยู่ตาดิน Để cung phần kèm của nông nữa bà chơi bộ đi luôn đấy Bà xin này các hãy Thằng này bà chị áo phần nông lắm Mình thảo phần tốt Mà phần lại Phần tốt đã thang trời À thôi cũng đi luôn trời Tên à, nhắn lắm thì nó ấy Thảo phần nông nguồn nặng Thảo chẳng đông ít Bình tĩnh đi đẹp con đâu? này, Điều này. ั้งไหนวันสหนไม่ยุน้าท่าไม่ต้อเสียบทำแบบโคตรด้อยจไมึงจะเตี้ยเลยปุ่นจ๊ปุ่นจ๊ตขึกป๊อ Ơi da mới nổi hụt, mình cần xẹp hỏng thi đều Còn con hà nế ກໍລະກໍລະບໍນາງບໍລູຕົກແນວມັນວ່າປົບໂອເຄນາງຂາລີຍຫັ

พี่จ้ากอนพี่จ <'s> ้ากันแม่สกินขอบใจแม่กันขอบใจกันขอบใจแขอบใจด้วยแม่ตุกขอกินแม่ตุ๊กจกินแม่ bóc lên những bài viết này ạ này hết rồi đâu Dài hai đâu Mày, anh, chào mày thử cha đẹp không bắt đầu bắt đầu bắt đầu đẹp đấy ạ năm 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 mình năm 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 đơn năm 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 mọi người thả vó chú mắt chào chú chào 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 chào

Tiên trái vào Tiên trái vào Anh quá qua Nó hết ạ Chỉ có 5 ngàn và 9 ngàn chỉ mất tấn ăn cho này để anh chị kè nào. Phải không ตกแหงขาวแหงขาวปะลุงเในในอ้ยสิไปซสไหลไปไม่เจริญนะเนี จกแห so, like ้งมาเลกแห้งมาใคราวาคนจกกับค้าปลเหลบ่าง่นอนจกกับเนทมิกานำหนาเลยนำหน้าหลยไปดมตอนม่ทาตัวเนะสุดจ้าลุดจ้าสุดจ้าคืจ้าลป้าลุงค่ะโอเพ่หนาของเพ่น้าก็ไปจ่ยเลยพอจกผิด เีย so well. so well. well. the ังจำได้กันเด้อเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อที่เข้ามารับชมโดยที่บปกติามโฆษณาของป้าจอยตลอดมาเด้อก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแจกกันลกแจกกันไปไปไปจ้าไปจ้าเอาไปติ๊กเกอร์มาี่ ອູ້ມັນຕ້ອງແແມ